เวียดนามเพื่อนรักบอลหญิงไทยส่อวัดยวนเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียอีก บิทคับไม่ปฏิเสธสนใจเป็นเจ้าของสโมสรไทยลีก
สอบถามคุณท็อปครับ สนใจเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลในไทยลีกบ้างไหมครับ
ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้เรายังเกาะติดการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบสุดท้ายครับที่เตะกันที่ประเทศอินเดียนะครับ เพราะมีเรื่องเกี่ยวพันกับทีมชาติไทยครับทั้งเรื่องของการที่ทีมชาติอินเดียนะครับได้ถอนตัวออกจากการแข่งขันรายการนี้ไปเรียบร้อยแล้วเนื่องจากทีมนักเตะหญิงของอินเดียเนี่ยส่วนใหญ่ติดเชื้อโควิด -19 นะครับ โดยเดิมทีทีมนักเตะสาวจากแดนโรตีนะครับมีโปรแกรมลงสนามในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดที่ 2 พบกับไต้หวันนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเกมดังกล่าวเนี่ยต้องถูกยกเลิกไปเนื่องจากอินเดียครับมีผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ ก็ทำให้นักเตะในทีมตอนนี้เนี่ยเหลือไม่ถึง 13 คนครับลงเล่นไม่ได้นะครับ ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับทำให้ทีมชาติหญิงของอินเดียต้องถอนตัวจากการแข่งขันรายการนี้ทันทีครับตามระเบียบของ AFC นะครับที่ได้ระบุไว้ ซึ่งหลังจากที่ทีมฟุตบอลหญิงของอินเดียได้ถอนตัวออกไปนะครับทาง AFC ก็ได้ออกมาแถลงว่าผลการแข่งขันทั้งหมดของอินเดียจะถือเป็นโมฆะและจะไม่ถูกนำมาพิจารณาทั้งหมดนะครับโดยอินเดียเพิ่งลงสนามนัดแรกเสมอกับอิหร่านมา 0-0 ซึ่งการถอนทีมของอินเดียในครั้งนี้ทำให้ส่งผลกระทบต่อทีมในกลุ่มอื่นๆด้วยนะครับรวมถึงทีมชาติไทยด้วย เนื่องจากในกลุ่ม A จะเหลือแข่งขันเพียงแค่ 3 ทีม ส่วนกลุ่ม B และ C จะเหลือแข่งขัน 4 ทีมเหมือนเดิมนะครับก็ ทีมในกลุ่ม A ก็ดูเหมือนจะได้เปรียบอยู่เล็กน้อยนะครับเพราะว่าไม่ต้องไปวัดกันแล้วว่าทีมใดจะเป็นทีมอันดับสุดท้ายของกลุ่มนะครับก็ทีมอันดับ 3 จะยังได้ลุ้นเข้ารอบนะครับในฐานะ อันดับ 3 ที่ดีที่สุด 2 จาก 3 ทีมนะครับก็ไม่ต้องไปวัดกับทีมอันดับ 4 เพราะว่าทีมอันดับ 4 ไม่มีแล้วนะครับก็ดูเหมือนจะได้เปรียบเล็กๆครับทีมในกลุ่ม A นะครับ ส่วนกลุ่ม B และ C ครับในการคิดคะแนนอันดับ 3 ที่ดีที่สุดต้องตัดผลการแข่งขันในการพบกับทีมอันดับสุดท้ายออกครับในกลุ่มที่มี 4 ทีมนะครับ ซึ่งแม้ว่าทีมชาติไทยครับจะเอาชนะอินโดนีเซียได้ถึง 4-0 ครับจากการยิงแฮตทริกของกัญญนัทเชษฐบุตรนะครับเหมาคนเดียว 3 ประตูนะครับ แล้วก็อีกประตูมาจากอิโรดีมาคริสนะครับแต่ว่า ผลการแข่งขันในนัดนี้ที่ไทยเอาชนะอินโดนีเซียได้ถึง 4-0 เนี่ย ในเกมนัดที่ 2 ของกลุ่ม B นะครับ อาจจะไม่ได้ถูกนำมาใช้ วัดในการเป็นทีมอันดับ 3 ที่ที่สุดเหมือนกันนะครับเพราะว่า อินโดนีเซียน่าจะตกเป็นอันดับสุดท้ายของกลุ่ม B นะครับ ก็กลายเป็นว่าเกมนัดนี้เนี่ยผลการแข่งขันอาจจะไม่มีความหมายครับอาจจะถูกยกไปเลยเพราะว่าก็จะไปเข้าเกณฑ์ที่ AFC ประกาศครับว่าผลการแข่งขันในการพบกับทีมอันดับสุดท้ายของกลุ่มจะไม่ถูกนำมาใช้ คิดคะแนนนะครับในการเป็นอันดับ 3 ที่ดีที่สุด 2 ทีมจาก 3 กลุ่มนะครับ ทีนี้เนี่ยผลการแข่งขันอีกกลุ่มนึงนะครับในกลุ่ม C นะครับซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยเวียดนามเนี่ยแพ้ญี่ปุ่นไป 0-3 ครับ คือตอนนี้เนี่ย โอกาสเป็นไปได้สูงนะครับคือในกลุ่ม A เนี่ย ทางด้านของ ไต้หวันกับอิหร่านเนี่ยจะต้องตัดกันในนัดสุดท้ายนะครับวันที่ 26 มกราคมนะครับซึ่ง ก็ตามหน้าเสือแล้วเนี่ยไต้หวันเนี่ยดูดีกว่าอิหร่านนะครับเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าอิหร่านนะครับซึ่ง ก็เดี๋ยวต้องดูครับว่า ถ้าผลการแข่งขันคู่นี้เนี่ย มีผลแพ้ชนะเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะทำให้ อิหร่านเนี่ยเสียประตูเยอะที่สุดนะครับในบรรดาทีมที่ลุ้นเป็นอันดับ3ที่สุดอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้อิหร่านเนี่ยลบอยู่7นะครับแต่ว่าถ้าเกิด2ทีมนี้ดันเสมอกันขึ้นมาเนี่ย มันจะกลายว่า พวกเขาจะมีคะแนนทันทีนะครับ ทีมอันดับ3ที่สุดของกลุ่ม A จะมีแต้มทันที ซึ่งจะทำให้ เหลือเพียงแค่ไทยกับ เวียดนามนะครับที่จะต้องมาวัดกัน ในการ เข้าสู่รอบต่อไปจากกลุ่ม B และกลุ่ม C ครับซึ่งตอนนี้เนี่ย เวียดนามเนี่ยเสียไปแล้ว6ลูกนะครับ ส่วนไทยเนี่ยลบ1ส่วนลูกบวกเนี่ยจากเกมที่เอาชนะอินโดนีเซียเนี่ยจะไม่ถูกนับนะครับ ซึ่งกลายเป็นว่าก็มีโอกาสครับที่เราจะต้องมาตัดกับเวียดนามครับในการหาทีมอันดับ3ที่สุด2ทีมจาก3กลุ่มนะครับเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยไทยลบอยู่1นะครับยังไม่เจอกับออสเตรเลียนะครับส่วนเวียดนามเนี่ย ลงเตะไปแล้ว2นัด แพ้ทั้ง2นัดนะครับแพ้ เกาหลีใต้0-3แล้วก็แพ้ญี่ปุ่นอีก0-3ตอนนี้ลบอยู่6นะครับดังนั้น เบื้องต้นนะครับผลการแข่งขันในเกมนัดสุดท้ายที่เราจะพบกับออสเตรเลียนะครับในวันที่27มกราคมเวลา 21 นาฬิกานะครับ ก็เราต้องแพ้ออสเตรเลีย ให้น้อยที่สุดนะครับ เต็มที่เนี่ยอาจจะต้องน้อยกว่า5ลูกนะครับ แพ้แค่4 0-4ครับหรือว่าด้วยความห่างด้วยสกอร์4ลูกเนี่ย เรายังมีโอกาสดีที่จะเข้ารอบนะครับเพราะว่าเวียดนามเนี่ย ยังไงก็ประตูบวกเนี่ยไม่มากไปกว่านี้แล้วเพราะว่าผลการแข่งขันกับทีมอันดับสุดท้ายก็คือเมียนมาเนี่ยจะต้องถูกตัดออกไปนะครับเวียดนามจะเจอกับเมียนมานัดสุดท้ายส่วนในกลุ่ม A ครับวันที่26นะครับก็ต้องลุ้นให้เกมระหว่างไต้หวันกับอิหร่านเนี่ยมีผลแพ้ชนะกัน ก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ได้จับมือกันเข้ารอบนะครับถ้าเสมอกันเนี่ย เขาจะจูงมือกันเข้ารอบเลยนะครับสำหรับไต้หวันกับอิหร่านนะฮะ แต่ว่าถ้าไต้หวันเกิดชนะอิหร่านขึ้นมา เราก็จะโล่งใจได้อีกนิดนึงครับแต่ต้องเบื้องต้นครับต้องไม่แพ้ออสเตรเลียครับในเกมนัดสุดท้ายเนี่ย เกินกว่า4ลูกนะครับถ้าแพ้5ลูกขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะเดือดร้อนนะครับอาจจะตกรอบไปเลยก็ได้ไม่ได้ลุ้นเป็นทีมอันดับ3ที่สุด2ทีมจาก3กลุ่มที่เข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายต่อไป อันนี้เอาแค่เบื้องต้นก่อนนะครับเอาแค่การเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายก่อน ที่เราอาจจะต้องวัดกับเวียดนามครับแต่ว่า หลังจากนี้ครับเกี่ยวกับการเข้าไปเล่นรอบ ที่ลึกกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละขั้นแล้วกันนะครับ ด้านบริษัท บิทคับ แคปิตอล กรุ๊ป โฮลดิ้ง จำกัดครับ ผู้ให้บริการ Exchange Platform รุ่นใหม่สำหรับการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ เปิดตัวเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักฟุตบอลทีมชาติไทยและฟุตบอลไทยลีก ภายใต้แนวคิดเชื่อมั่นมุ่งไปให้ไกลกว่า พร้อมกับมอบสินทรัพย์ดิจิตอล NFT ใบแรกของวงการฟุตบอลครับ เป็นภาพทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดแชมป์อาเซียน 2020 ให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ โดยนายจิรายุส ทรัพย์ศรีโสภา ผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าที่บริหารบริษัทบิทคับได้กล่าวว่าบิทคับได้มอบเงินอัดฉีดให้กับทีมชาติไทยครับชุดแชมป์อาเซียนไปแล้วก่อนหน้านี้เป็นเหรียญครับมูลค่า 2 ล้านบาท และยังได้สนับสนุนบริษัทไทยลีกอีก 10 ล้านบาทด้วยกันนะครับ เพราะว่าต้องการคืนความสุขให้กับคนไทย ผ่านการสนับสนุนวงการกีฬาไทยนะครับ นอกจากนั้นครับคุณท็อปจิรายุสยังบอกด้วยว่าส่วนตัวเนี่ยชื่นชอบกีฬาฟุตบอลอยู่แล้ว และไม่ปฏิเสธว่าอยากเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลในประเทศไทย โดยก่อนหน้านี้เคยพูดคุยกับทั้งสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ และก็ในสโมสรในไทยมาบ้างแล้ว แต่ตอนนี้เบื้องต้นต้องการสนับสนุนฟุตบอลไทยลีกในภาพรวมก่อนนะครับ ผมมีเสียงสัมภาษณ์ของคุณท็อปจิรายุสเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ว่าสนใจอยากเป็นเจ้าของสโมสร ในประเทศไทยบ้างหรือเปล่านะครับ
สอบถามคุณท็อปครับ สนใจเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลในไทยลีกบ้างไหมครับ
ก็อันนี้เป็น passion ส่วนตัวนะครับ ก็ชอบฟุตบอลมาโดยตลอดนะครับ ก็ ไม่ปฏิเสธแล้วกันนะครับ นะครับ
มีเริ่มพูดคุยไว้บ้างหรือยังครับ
ก็จริงๆที่ผ่านมาเราก็มีพูดคุยกับ ฝั่งของสโมสรของทั้งที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็มีของฝั่งไทยลีกด้วยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ confirm อะไรชัดเจนนะครับ เราก็อยากจะ เป็น phase ที่1เนี่ยสนับสนุนไทยลีกโดยรวมดีกว่านะครับ เพื่อที่จะนะครับยกระดับนะครับการดูฟุตบอลไทยนะครับ ในช่วงแรก แต่หลังจากนั้นก็อาจจะมี แคมเปญใหม่ๆ หรือมีการพัฒนาใหม่ๆออกมามากขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็เป็นการพูดคุยหาไอเดียคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ
หลังจากนี้ครับแฟนบอลนะครับก็รอติดตามครับบิทคับยังได้ร่วมกับสมาคมกีฬาฟุตบอลเตรียมจะมอบกิจกรรมดีๆทั้งออฟไลน์และออนไลน์ให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยได้ร่วมสนุกครับกับสินทรัพย์ดิจิตอล NFT ทั้งโมเมนต์ความประทับใจและภาพนักฟุตบอล รวมถึงภาพของนักเตะทีมชาติไทย นักเตะไทยลีกของสะสมครับซึ่งจะค่อยๆทยอยเปิดตัวหลังจากนี้ครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไป และหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ